ในวันนี้ประสบการณ์จริงจากผู้บูชาของขลังที่แท้จริง อย่างคุณแนนอาเบอร์ ผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อน แต่ทว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เธอและสามีของเธอเปลี่ยนใจ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ
นลองดูอะคุณแนนคิดว่ายังไงบ้างว่าสายประสบการณ์ที่เข้าในรายการน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ครั้งแรก คิดว่าไม่จริงค่ะอาจารย์ <laughs> เนี่ยประมาณเพราะว่าส่วนมากมันจะอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะคิดอย่างนี้
ใช่ไหมมันดูยังไงมันดูสวยหรูหรือมันดูยังไง นั่นเออ ค่ะ
100% ไม่มี 99.9 ค่ะอาจารย์ 100% คือในตัวส่วนตัวว่าคือไม่จริงอ่ะ
100% ว่า เออ เออ
ค่ะมันต้องแบบ เซฟกันมาก่อนไหมอะไรกันมาก่อนไหมอะไรเหมือนรายการที่เราเคยรู้ๆตามรายการเสิร์ชทั่วไปค่ะคอนเสิร์ตอะไรมันต้องมีไปรับจ้างกรี๊ดอะไรอย่างนี้ไหมค่ะค่ะค่ะ
ทั่วไป อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นจริงๆค่ะความคิดอย่างนั้นจริงๆ
เออ ค่ะแล้วก็แต่ว่าหลังจากนั้นพอได้บูชาเช่าบูชาไปแล้วแล้วความคิดเปลี่ยนตอนไหนคะ
ค่ะ เขาเปลี่ยนเลยแบบประมาณที่แบบ อะไรมันจะจริงไหมตอนที่หลังจากที่อยู่กินกันแล้วแต่งงานกันแล้วแกก็
ปีหนึ่ง
ปี2 ปีแล้วนู่นนี่นั่นจะซื้อตอนแรกจะซื้อรถก็ให้เราไปเรียนขับรถ
ค่ะ
ขับแล้วก็ไม่ซื้อ
อา
พอจากมันก็ จะซื้อเครื่อง ของขวัญแต่งงานนะเพชรนะอะไรอย่างนี้ก็พูดแล้วก็แล้วไปเหมือนไม่ได้พูด
ค่ะ อา เออ
ค่ะ พอดูรายการ จากคลิปวิดีโอของอาจารย์เสร็จก็ ไม่จริงเราก็ต้องวัดด้วยใจ
อืม
ลองวัดดูเสี่ยงดูลงทุนก้อนแรก 23,000 นะเนี่ยพาเขาไปธนาคารเขาก็ถามอยู่นั่นเลยเขา จะละเอียดเรื่องตังค์มากจะจ่ายอะไรอะไรเราก็ปิดแกไม่บอก
อา
แกค่ะ
อา
ไม่บอกว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่แกเข้าใจแต่บางทีก็เนาะฝรั่งต่างชาติเขาก็ค่ะ
ก็ ค่ะใช่
ก็เลย โอนเสร็จอะไรเสร็จได้ของเสร็จก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะอาจารย์
อา
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ไปกระบี่กันก็ไปซื้อของตามปกติทุกวันออกไปทุกวัน
ค่ะ
ก็จะไปโวกมันจะเป็นศูนย์สินค้าในจังหวัดเขา
ค่ะ
ก็มันก็จะอยู่ติดร้าน นั้นเราไม่เคยไปหรอก
อ๋อ
<laughs> ส่วนมากไม่เคยไป แล้วแกก็แต่มีคนแนะนำไว้แล้วว่าถ้าไปกระบี่ตรงร้านตรงนี้นะแต่เราไม่รู้ว่าเขาขายเพชรขายอะไรไม่รู้ว่าค่ะเฉพาะทองจริงๆแล้วเราก็ไม่อะไรเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ค่ะ
เขาก็บอกว่าฉันจะซื้อให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ยังไม่จริงอยู่
อื
<laughs>
ม
ยังไม่จริงอยู่พอไป
พอหลังจากรอบสองรอบไปแล้วนะก็ยังเฉยนะเออ
ค่ะ เราก็เข้าไปแต่แรกก็ ทำท่าดูเฉยๆแหละไม่แน่ใจว่าเขาจะซื้อให้จริงไหม
อืม
แต่เขาบอกเขาคิดในใจแล้วว่าประมาณ 150,000 งบที่เขาจะซื้อให้
อื
<laughs> ยิ่งกว่าถูกหวยนะอาจารย์ค่ะ
โอ้โหนี่สาวๆต้องรีบบูชาแล้ว <chuckles> เออนะแล้วก็หลังจากนั้นก็คุณแนนมีบูชาอะไรอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมคะ
นะได้จริงค่ะ ก็ล่าสุดนี้ก็ มันได้ของแถมจาก
ค่ะ
ยามากกว่าค่ะเป็นอาหารเสริมมากกว่าค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ที่ได้ เที่ยวก่อนก็อ๋อรูปหล่อพ่อปู่ไงอาจารย์
อ่าเห็นไหมบูชาเยอะจนลืมนะท่านผู้ชมรูปหล่อพระปู่
<laughs> ก็มีเต็มแหละที่บ้านอาจารย์
เออ
ค่ะถามว่าเหล็กไหลมันมีทั่วไปไหมแต่ของแท้
ค่ะ
คือได้มาจากทำบุญจริงๆอะไรจริงๆมันยากค่ะอาจารย์ก็เลยเห็นในเฟซวันนั้นก็โดนจิตแต่ยังไม่รู้นะว่าอาจารย์ให้บูชาไปหลายคนแล้วที่บูชาไปไม่รู้
ค่ะ
ค่ะก็ค่ะ
ก็บอกกันภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ
ของสีเงินสีทองนี่ยากมากเพราะว่าอธิษฐานมามี
ค่ะ
ไม่กี่องค์อะค่ะน้อยมาก
ก็เคยโทรมาถามคุณหมอคุณหมอบอกไม่บอกราคาบอกคือไลน์มาถามว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็ไม่ได้บอกคุณหมอก็บอกว่าก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเดี๋ยวก็จะได้เองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย <laughs> สาธุเลย <laughs> ณ
<chuckles>
บัดนั้นเลยค่ะ
ค่ะแต่วันนี้ก็ได้โอกาสมานะคะ
ค่ะค่ะ
มา
ถึงแม้ว่าเธอจะได้รับประสบการณ์จากการบูชาของขลัง แต่ก็น่าแปลกใจครับว่าเหตุใดเธอจึงเปิดใจให้กับอาหารเสริมอย่างเฮมาเพียว และเอพิดครับ
เนี่ยอยากจะถามว่า อาจารย์เนี่ยมีชื่อในเรื่องของวัตถุมงคลนะคะของไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งที่อาจารย์มาทำในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยอะไรที่โดนใจทำให้คุณแนนว่า เอออันนี้เราจะลองทานไหมมันจะเป็นอย่างไรนะคะอะไรคือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบอยากจะลองทานตรงนี้ดูอะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือ โดยรวมแล้วโรคที่เป็นอยู่มันก็ได้รับคำตอบจากคุณหมอคือว่ารักษาไม่หายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทางเลือก เราก็ลองเลือกดู ถามว่ามั่นใจไหมก็ไม่มั่นใจค่ะอาจารย์เพราะว่า
อืมอืม
มันก็
เพราะคุณหมอบอกมาแล้วว่า
คำ คุณหมอตอบแล้วคุณจะรักษายังไงก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ในแพทย์ของปัจจุบันในแผนปัจจุบันบอกแล้วว่ายังไงไม่
ค่ะ ค่ะ คือเราก็รักษามานานมาก <laughs> จริงๆก็น่าคำตอบนี้ก็คือน่าจะถูกต้องคือไม่หายค่ะ
อ่า อ่าน่าจะไม่หาย
ทุกโรงพยาบาลของรัฐในกรุงเทพใหญ่ๆไปหมดแล้ว
หลังจากทานแล้วเนี่ยอย่างทานเฮมาเพียวของอาจารย์นะคะเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ค่ะ ตัวนี้เข้ามาช่วยอีก
ค่ะดียังไง
ระดับหนึ่งคือ ตอนนอนกลางคืนมันจะมีอาการที่ว่าเราจะรู้สึกตัวในช่วงไหนก็เราไม่สามารถคือไม่เคยดูเวลาเนาะคะ
ค่ะ
มันจะมีอาการแบบ ไม่มีแรง คือมันจะชาไปหมดเลย
เออ ค่ะ
เราต้องมานั่งนับหนึ่งถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ให้อาการนั้นมันหายมันทรมานเหมือนมันเสียวมันอะไรทั้งตัวเลยอะค่ะอาจารย์ แต่พอมาทานตัวนี้ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้หมดไปชุดหนึ่งสั่งชุดแรกที่จำไม่ได้ว่า3หรือ4
ในตอนแรกเลยใช่ไหมคะก็หม
ค่ะนะคะที่โปรโมชั่นมาค่ะ
ดชุดหนึ่งภายใน
หมดชุดหนึ่ง
ภายใน
คือทานสองคน
สองอ๋อ
<laughs> ทานสองคนก็เลยหมดเร็วค่ะก็เลยหมดเร็วไม่ใช่ว่า
อ๋อ ค่ะ ก็เลย ก็คือไม่ถึงเดือนประมาณว่าไม่ถึงเดือนสำหรับคุณแนน
ค่ะไม่ถึงค่ะอาจารย์ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
สิ่งที่น่าคิดก็คือสิ่งที่เธอบูชาไปนั้น อาจจะมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงในครั้งแรก หลายคนอาจจะคิดว่ามันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มหรือไม่ ผมคิดว่าในวันนี้ เธอมีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอนครับ
ผสมผสานหรือว่าเป็นด้วยอะไรนะคะตรงนี้อยากให้ตอบมาจากใจจริงๆเลยจากที่เราประสบการณ์เองเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะจากประสบการณ์จริงค่ะก็คือ ด้วยหลายๆอย่าง ความเชื่อด้วยศรัทธาด้วยค่ะอาจารย์แล้วก็ สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือตัวยามันก็มีความ หลากหลายที่เราจะสิทธิ์ทางเลือกที่เราคือทางโรงพยาบาล 100% คือรักษาไม่หายค่ะแล้วเราก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไม่ใช่ว่าเรายังอยู่ตรงนั้นอยู่ที่รักษาไม่หายแล้วค่ะ และมีมาวันหนึ่งมีคนมาบอกเราว่า ตรงนั้นนะรักษาดีนะหายนะเราจะไม่ลองเลือกเหรอคะอาจารย์เลือกค่ะเราต้องเลือกศาสตร์ที่มันจะหายเราก็ต้องลองดู แล้วก็ลองมาทานดูก็ไม่นานเราก็เห็นผลสิ่งมหัศจรรย์กับสิ่งที่เราเลือกแล้ว ว่ามีอยู่คำหนึ่งที่อยู่ในใจเราตลอด10 กว่าปีว่าไม่หายนะต้อง มีทางเดียวก็คือไม่หายก็ต้องอยู่กับยาตัวนั้นไปตลอดแล้วก็ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดค่ะอยู่กับ เลือดออกตามไรฟันอยู่กับจ้ำเขียวขึ้นตามตัวตลอดชีวิตค่ะแต่ก็ยังทานยาตัวนั้นอยู่ก็ยังทรมานอยู่ คือถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่ก็เจ็บก็ปวดอย่างที่เคยว่าแต่พอมารู้จักยาตัวนี้ ของคุณหมอที่แนะนำไปแล้วก็รับพลังกับอาจารย์ ตอนรับพลังแรกๆไม่เชื่อหรอกค่ะอาจารย์ไม่เชื่อพอมาที่บูธมากับตัวเองมาลองสัมผัสได้ค่ะได้มหัศจรรย์มากค่ะอยากให้คนที่กำลังคิดอยู่ว่ายังไม่มีทางเลือก
อืม อืม
ทางไหนที่ก็ลองมองหาอีกสักทางหนึ่งฝากทางของอาจารย์ไว้ค่ะ ให้ตัดสินใจค่ะ อย่าช้าเพราะว่าวินาทีหนึ่งของชีวิตมีค่ามากค่ะ อย่าเสียเวลากับตรงที่ว่าเรายังตัดสินใจอยู่ วันนี้พรุ่งนี้ไม่มีค่ะเอาวินาทีนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเหล็กไหลทองนะคะ ตัวนี้ที่เสด็จมาตอนที่อาจารย์อธิษฐานในเรื่องของการสร้างหอระฆังนะคะ ที่วัดป่าศรีคุณาราม ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ วันพิเศษที่คุณแนนก็ได้มารับมอบนะคะ ได้มาบูชานะคะ ตัวนี้นะ เป็นเหล็กไหลทองคำนะคะ เป็นรุ่นขนาดกลางนะคะ ตัวนี้
สาธุค่ะอาจารย์
คุณสมบัตินะคะก็ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดนะคะมหาอุดและรวมไปถึงอย่างสายประสบการณ์อย่างของคุณเอื้องทิพย์อย่างเงี้ยก็จะเด่นในเรื่องของการค้าขายทำมาหากินนะคะ
ค่ะ
อย่างของคุณเอื้องเนี่ยจากปกติเนี่ยยอดการขายเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์เดือนหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ2ล้านกว่านะคะหลังจากที่บูชาเหล็กไหลทองแต่ว่าจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้นะคะปีที่แล้วเนี่ยก็จะจากยอดเพิ่มขึ้นภายใน3เดือนก็
ค่ะ
จาก2ล้านกว่าก็เป็น5ล้านกว่าแต่ในวันนั้นที่เช่าบูชาไปเนี่ยค่ะหลังจากโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยคุณเอื้องทิพย์ก็ได้ยอดเข้ามาเลยนะคะเป็น PO นะ
อืม
คะเป็นออเดอร์เข้ามาในวันเดียวเลย3ล้าน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณสมบัติของเหล็กไหลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็พลังมากขึ้นนะคะแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นด้วยเหมือนกันแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นใครที่บูชาก็1รักษาศีล5นะคะ2ก็คือพยายามสวดมนต์นะคะเพื่อเพิ่มบารมีสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตลอดนะคะเพราะว่าของแบบนี้เสด็จมาได้เสด็จไปได้เหมือนกันนะคะจะแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ให้ขึ้นอาราธนาคออยู่เป็นประจำให้ตั้งจิตระลึกถึง
ค่ะ ค่ะ
นะคะตรงนี้ทางคุณพระรัตนตรัยก่อนแล้วก็จะระลึกถึงท่านนะคะนาคานุภาพก็จะท่องคาถาไปเราก็จะมีคาถาให้ นะคะตัวนี้เพื่อจะเห็นผลทันตาเลยนะคะเป็นแบบนี้
อืมค่ะค่ะ
นะคะ
สาธุค่ะอาจารย์